สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ใน กับช่องเท่ห์ เมืองขอนอีกแล้วนะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมา เติมเงินมือถือนะครับ ให้ได้ เหรียญคืนนะครับ หรือว่าตังคืนใน แอป Shopee นะครับ เราก็เข้า แอป Shopee เลยนะครับ นี่นะครับ เข้าไป ครับ ก่อนอื่น เราก็ต้อง เติมเงินเข้าไปใน Air Wallet ของ Shopee ก่อนนะครับ โดยเราคลิกที่ฉันข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรง AirPay Wallet ของฉันนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นให้เติมเงินนะครับ แล้วก็เติมเงินเข้าไปนะครับ เราจะเติมกี่บาท แต่สำหรับขั้นต่ำที่จะเติมเข้าไปใน AirPay Wallet ได้นี่ก็คือ สองร้อย นะครับ จะเติมไปสัก หกร้อย นะครับ เนี่ยเราเลือกจำนวนเงินได้นะครับ แล้วเราก็ใส่ช่องชำระเงินว่าเราจะเลือก ช่องทางให้มันหักตรงไหนนะครับ ผมก็เป็นธนาคาร นะครับ มีสามธนาคารก็คือธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย แล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ผมก็จะเติม หกร้อย บาทนะครับ โอเค ชำระเงิน มันก็จะขึ้น พาสเวิร์ดของธนาคารนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปสมัคร ในอินเทอร์เน็ต ถ้าเป็น เอส ซี บี ก็จะเป็น เอส ซี บี EasyNet นะครับ ก็ไปสมัคร อันนี้เราก็ใส่ password User กับ password ของ เอส ซี บี Easy นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ก็ submit ก็จะขึ้นให้หัก หกร้อย นะครับ โอเค ก็หักไปเลย มันจะส่งรหัส โอ ที พี มานะครับ ก็ใส่เข้าไป ก็จะหัก หกร้อย นะครับ สำเร็จนะครับ ก็จะเติมเข้าแล้ว นี่ครับ เติมเข้าไปใน AirPay Wallet หกร้อย แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเติมเงินแล้วกลับไปที่หน้าแรก หน้าแรกแล้วเราก็เลือก นี่ครับ เลื่อนได้นะครับตรงนี้ เป็น Digital Product นะครับ เข้าไป ปึ๊บ ก็เลือกเป็นเติมเงินมือถือนะครับ ของเราค่ายไหนเราก็เลือกอันนั้นนะครับ ผมค่าย เอ เอส เราก็เลือกอันนี้นะครับ แล้วก็ใส่เบอร์ตรงนี้ จะมีโค้ดให้เก็บนะครับ แต่ละวัน แล้วก็มีเงื่อนไขบอกนะครับ ของแต่ละค่ายนะครับ นี่ครับ มีโค้ดให้เก็บเยอะเลย รับกี่เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เนี่ยมีหมดนะครับ เติมเงินเติมเน็ตนะครับ ได้กี่เหรียญอย่างเงี้ยก็มีหมดนะครับ เติมสองร้อย ชำระนะครับ ก็จะมีโค้ดส่วนลดให้ ก็เลือกใช้โค้ดส่วนลดที่เหมาะสมนะครับ อันนี้ก็จะได้คืน แปดสิบแปด เหรียญ เป็นเหรียญของ Shopee นะครับ แล้วก็คลิกชำระไปเลย ชำระนะครับ มันก็จะให้ใส่ password ของ Air Wallet นะครับ แล้วก็ใส่ ปึ๊บ มันก็จะบอกว่าการทำรายการของคุณจะได้รับการดำเนินการภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็หมายถึงว่าตังมันจะไม่เข้าทันทีเลย แต่มันต้องรอภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ส่วนมากมัน มันก็เข้าเลยเลยครับ เห็นไหม เอส เอ็ม เอส เข้ามาเลยนะครับ เติมเสร็จแล้วนะครับ สองร้อย นี่ครับ มันจะเป็นคำสั่งซื้อที่ได้รับนะครับไว้คำสั่งซื้อ ถ้าตังเราเข้าแล้วเราก็ยืนยันเลยนะครับ คุณจะ ไม่สามารถขอเงินคืนหรือคืนสินค้าได้ นะครับ สมมติ เอส เอ็ม เอส เข้ามาแล้วว่าเติมเงินเราก็ คลิกยืนยันไปเลย มันก็จะได้รับเหรียญ นะครับ เนี่ยได้รับคอนแล้ว แปดสิบแปด นะครับ แปดสิบแปด คอนนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ เราก็เข้าไปเช็คว่ามันได้รับคอนจริงไหม เดี๋ยวเข้าไปที่ฉันนะครับ แล้วก็คอนนะครับ ปึ๊บ นี่เป็น เก้าสิบเอ็ด แล้วครับ มันอัปเดตแล้วนะครับ ข้างบนนะครับ Shopee คอนของฉันนะครับ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่หนึ่ง ที่แรกผมมีอยู่แค่ สาม คอนนะครับ โอเค เสร็จแล้ว อันนี้เป็นการแจ้งเตือนนะครับว่า ดำเนินการ โอเค เติมไปสามเบอร์นะครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญ ของ Shopee นะครับ สามารถเอาไป เวลาเราไปซื้อสินค้ามันก็จะลดราคาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะซื้อผ้านี้นะครับ เข้าไปในตะกร้าแล้ว เวลาเราจะสั่งซื้อ มันจะขึ้นให้ลดลบเหรียญด้านล่างนี่นะครับ ใช้เหรียญในการลด ราคาสินค้าในตะกร้าเป็นเหมือนลบเงินจริงๆเลยนะครับ โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลง การลงทะเบียนใช้ AirPay ของ Shopee ให้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ